ก็สวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะฮะ กับเกม Pokken Tournament นะบนเครื่องเกม WiiU นะครับ ก็นี่คือบาชาโมนะฮะ Pokkén Road to Rank นะครับ เป็น part ที่ 10 นะครับ โอเค ตอนนี้เราเหลือกี่แต้มเราไม่ทราบนะฮะ เราก็ยังเล่นกันต่อไปนะครับ จนกว่ามันจะถึงช่วงที่ต้องไต่ rank แล้วล่ะ ตอนนี้ผมว่าคือ part ก่อนนะครับ เราชนะรวดเลย มาดูกันว่าสำหรับ part นี้นะฮะ จะหมูหรือไม่หมูครับ และจะได้แต้มเยอะขนาดไหนหรือจะขาดทุน งั้นเดี๋ยวผมจะตัดกลับไปฮะตอนที่คนมาแล้วนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้นะฮะเราเจอแล้วนะครับสำหรับคู่แรก มา คู่แรกนะฮะเราเจอกับโอ้ชิบหายแล้วมิวทูครับมิวทูคนเดิม คนเก่านะครับที่เราตอนนั้นเปลี่ยนตัวเป็นเก็กโคกาชิระนะครับ แล้วก็มีลูกคริสสู้ไปครับ แล้วก็ชนะเข้ามาได้ครับ โอ้โห คนเดิมครับ A5 ฮะจำกันได้หรือเปล่าครับในช่วง part ที่7นะเอ้ย ทุก part 8 part 8ใช่ part 8ช่วง part 8นะเราเจอเขาถึง2ครั้งติดนะครับ แล้วเขาก็กลับมาอีกครั้งครับ เพื่อจะมาแก้มือก็เป็นไปได้ โอเคครับมาเริ่มกันครับ รอบแรกครับ มา Base Kick เข้าไปครับ โอ้โห โดน Psycho Cut ครับ เดี๋ยวจะเย็ดนี่นะส่วนด้วยเคาน์เตอร์นี่อัดเข้าไปเต็มหน้าลุกขึ้นมา counter dash จับ โอ้โห จับไม่ได้ โอ้เขากระโดด combo zero เขากวาดล่างซ้ำอีกทีนึงครับ โอ้โห combo zero ต่อได้ด้วยตะกี้แต่ว่าเหมือนจะได้นี่นะ Sky Uppercut ไปเลย ลุกขึ้นมาจามในเข่าเตะเข้าไปต่อยต่อยเข่าแล้วก็ Brave Bird นี่ลุกขึ้นมาแล้วก็จับ โอ้โห จับไม่ได้เขาก็ตีครับกันมาครับโดนชาร์จเต็มเหนียวครับแตกเลยครับซีจีเกตก็ลดไปด้วยครับเนี่ยแล้วก็โดนจับซ้ำอีกทีหนึ่งครับ โอ้โห โดนสวนกลับมาแบบรัวมากครับแต่ความมากันได้เหลือ7ตีเข้าไปดูก่อนนี่นะเหลือ78กับ34ครับเกโคชิระเปิดทาง ยิงน้ำไป Basic เข้าไปแล้ว fly ไปเข้าไปเต็มเหนียวครับเรียบร้อยครับ โอ้เลื่อนเหลืออยู่มา18ครับ เกือบไปแล้วนะครับเนี่ย
いい感じで勝てたね。
โอ้ตะกี้ใจลุ้นมากเลยนึกว่าจะแพ้แล้วนะ
同じサポートでいく？
โอ้โอเคก็มาตอนที่รอบที่2ครับโอ้เปิดมาก็เจอคู่ดุเดือดเลยเกโกชิระยิงน้ำไปครับ barrier อะไรโอ้กันได้ด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้เล่นมิวทูมาเยอะโอ้โหโดนเดมพันครับดูดเกมไปครับ Thunder Punch ไม่โดนจามด้วยเขาเตะเข้าไปนั่นแหละโอ้โหติด barrier confusion แล้วงัดขึ้นครับโอ้ Thunder Punch แล้วก็ตามด้วย combo zero ไม่ได้ครับ พอตั้งหลักแล้ว Psycho Cut ครับสแปมอย่างนี้จริงเหรอเนี่ยเอาจริงเหรอเนี่ย ไม่ได้ครับไม่ได้การแล้วแป้งครับเมกาบาชโมพุ่งไปเลยครับติดตามผลตีเข้าไปตีเข้าไปกันได้แล้วฮะตีเข้าไปโอ้โหโดน barrier confusion โอ้สอยขึ้นครับแล้วก็ตีโปรตีเข้ามาโอ้แย่ละนี่ Base Kick เข้าไปอ้าว Hyper Beam ฮะนี่ Base Kick fly ไปเข้าไป Sky Uppercut อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว จับไม่ได้โอ้โหโดน Flamethrower ครับแล้วก็ตามด้วย Psycho Cut ครับ โอ้เมื่อกี้จริงๆผมกดผิดนะน่ะ จริงๆผมจะกระโดดจามด้วยเข่าด้วยซ้ำนะ ไม่ทันกดจับซะอย่างนั้น
最後は好きなサポートで。
โอเคครับมาต่อกันที่รอบ final round ครับจะแพ้ไม่ได้นะ
バトルは楽しむことが大事だよ。
อุตส่าห์ได้บวกมาเยอะแล้วตีเข้าไปแหวกทางหน่อยเพื่อน
フィールドに大きなエネルギーが発生してるよ。
Base Kick Flare Blitz เข้าไปกระโดดโอ้โหโดนไฟ punch สกัดเอาไว้แล้วก็มาสามท่าครับ Ice Punch Thunder Punch Psycho Cut มากันได้โอ้โหเขาวิ่ง dash เข้ามาจับเลยครับระหว่างที่กันอยู่โอ้มันจบ Psycho Cut พอดีนะครับเนี่ยไฟตะปีมากันได้โอ้โหเขาเอาเคาน์เตอร์หลอกเขาแล้วก็ dash เข้ามาจับ
かなりリードされちゃったけど、
เฮ้ยมันจับเก่งมากเลยเดี๋ยวนะ
チャンス が来るよ。
Hyper Beam มีหลอกมีหลอกนี่นะ teleport มาหรอฮะโอ้โหโดนเจาะยางแล้วอะไรอะไร Base Kick เข้าไป3ทีโอ้โหเข้าไปครับ Mega Mewtwo X dash เข้ามาครับแล้วก็ Thunder Punch ทีหนึ่งจบกันครับรอบนี้นะฮะรอบแรกนะฮะก็เปิดมาก็แพ้เลยครับ เจอคนโหดซะด้วยครับไม่หมูนะครับ ลบมานะฮะ 75ครับ
ランクが高いだけあって強かったね。
โอเคครับตอนนี้เราผมเห็นแต้มนะครับเราขาดอีกประมาณ
お疲れ
250นะครับถึงจะ
様。私のアドバイスは役に立った？
เข้าสู่ rank B1 ได้นะครับ โอเคครับงั้นเราจะตัดกลับไปในคู่ต่อไปกันเลยครับ โอเคครับสำหรับคู่ต่อไปนะฮะเราเจอกับปิกาจู E5 นะฮะ โอเคสำหรับ E5 คนนี้นะฮะโอ้โหคือชนะไม่ดิเขาเล่นมาทั้งหมด3ครั้งนะฮะแล้วก็ชนะมาแค่ครั้งเดียวครับเลวินเขาอยู่ที่ประมาณ1ใน3นะครับของการสู้ทั้งหมดเลยน่าจะเป็นมือใหม่นะครับโอเคครับมาเริ่มกันเลยนะฮะสำหรับรอบนี้นะฮะ แต่ทำไมมันดูนานจังเลย โอเคครับมาเริ่มเลยครับรอบแรกครับเจอกับชาวญี่ปุ่นนะครับคนนี้ Base Kick เข้าไปไม่โดนเขาก็โดดหลบครับโอ้โหก็โดดหลบ2ทีเลย Base Kick Flare Blitz เข้าไปอ้าวล้มอย่างนี้จับครับจับไม่ได้โอ้โหเขาตีปกติเข้ามาครับ เดาทางไม่ถูกเลยนึกว่าจะหนีนี่นะ Flare Blitz เข้าไปกันได้นะฮะ Base Kick เข้าไป3ที Base Kick เข้าไปอีกทีนึงแล้วก็ Base Kick เข้าไปอีก3ทีไม่ได้จามด้วยเข่าตื่นขึ้นมาจับไม่ได้โอ้โหเขาเลือกที่จะตีครับ
これ以上ダメージを受けるのはまずい。
Thunderbolt มากันได้ Base Kick เข้าไปติดบอลตีต่อยเข้าไป น่าจะตีต่อนี้หน่อยนี่กระโดดจามด้วยเข่าเข้าไปครับเต็มๆครับเลือดเหลือ11ครับ โดยส่วนใหญ่นี่คือลดเลือดตัวเองทั้งนั้นเลยเนี่ยโอเคครับมาต่อที่รอบที่2 ครับ
次もこの調子でいっちゃおう。
รอบนี้นะเราใช้อีวุยนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยบูเท่าไหร่เลยเราจะเล่นเป็นฝ่ายบูเองนะครับบูล้างผ่านเลยอีวุยนะครับเพิ่มเลือดและเพิ่มพลังโจมตีนะครับจะทำให้ความบ้าบิ่นผมนั้นเพิ่มขึ้น โอเคมันนานจังเลยเนี่ย นานมากเลยเนี่ยไม่เลือก support แล้วไง อ้าวหลุดครับ ฝั่งนู้นครับเขาหลุดนะฮะ น่าเสียดายมากครับตาตะกี้ถือว่านับแล้วกันนะ
バトルするポケモンを選んでね。
โอเคครับงั้นเรามาต่อนะครับ
サポートセットを決めるのって悩む。
งั้นเราเป็น teleport เหมือนเดิมนะครับเก็กโคกาชิระแล้วก็อีวุยครับโอเคงั้นจะตัดกลับไปฮะตอนที่เจอคู่ที่3นะครับ
どんな相手と戦えるかな。
โอเคครับตอนนี้เราเจอแล้วนะครับสำหรับคู่ต่อไปนะฮะ เราเจอกับ อ้าว คนเดิมนี่หว่า มิกาชู B1 นะฮะ 2,092 แมตช์นะฮะ โอ้ เหมือนเขาจะเพิ่มชนะมาป่ะ ผมจำ rate win เขาไม่ได้อะในคลาสก่อน โอเคครับ ไม่เป็นไรฮะ รอบนี้เราก็เจอกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แหมคิดถึงจังเลย ไม่เจอกัน ไม่กี่ชั่วโมงเองมาถ้าเกิดเป็นเวลาจริงนะ
どっちのサポートで行く？
โอเคมา
私はいつも
จะมีอะไรแก้มือหรือเปล่าครับ มิกาชู มาเริ่มกันเลยครับ รอบแรกครับมา
自分のポケモンを信じ
อะไรนี่ double team อะไร หมุนเตะเข้าไปก็ base kick เข้าไป flying เอาล้มไปก่อน จามที่เข่าจามที่เข่าจามที่เข่า กันได้กันดีจริงๆ เข่าเข้าไป base kick เข้าไป3ที base kick flying เข้าไปกระโดดจามที่เข่านี่จะ dash ที่ไหน ต่อครับต่อโอ้โหโดนเตะลงมาครับกำลังกระโดดพอดี โอ้โห โดนกำลังจะตีพอดีโอ้ไวช้าครับโอ้โหสตองโค stunner ครับ โอ้เขาแปลงครับซิตี้เบิร์ครับแย่ครับงานนี้รีบตีโอ้โหโดนดิชาสกัดเอาไว้ครับ อ้าวทำให้ตายมา กันได้ลูกขึ้นหน่อยเพื่อนเลือดเหลือหนึ่งจามที่เขาเข้าไปมา เกโคชระยิงน้ำนี่นะกันได้จับเลยครับต่อยขึ้นครับแล้วก็เตะเข้าไปกลางลำตัวครับเรียบร้อยครับเป็นไงพลังของลูกขึ้นครับเลือดหนึ่งโอเคครับ ability ทำงานนะฮะ
次のラウンドも楽しんでいこ
เป็น <laughs> ability ส่วนตัวนะครับสำหรับบาชาโมนะฮะเป็น skill passive หรือจะเป็น ability หรือ skill ดีวะเนี่ย
とは違う戦い方をしてくるのかな。
มาต่อที่รอบที่ 2ครับเฮ้ยมันกระโดด buff ได้ด้วยเว้ยนี่นะหมุนเตะเข้าไป buff เหรอฮะเขาไม่ช่วยแล้วกระโดดจามที่เขาจะจับอะไรเตะเข้าไปงัดขึ้น เข่าเข้าไปโอ้โหไม่ทันครับกระโดดจามที่เข่านี่เคาน์เตอร์แตก นี่มาเลย base kick fly ไปเข้าไปกันได้นะฮะไปครับเมกาบาชาโมสกัดจุดอ่อนนี่เนี่ยจับต่อครับเตะเข้าไป แล้วก็ base kick เข้าไป3ทีกันได้แล้วตามด้วย Gatling Flame Kick นี่นะ เรียบร้อยครับแม่สำหรับรอบที่3นะครับเราก็ชนะ มาได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะน่าจะบวก100ครับเพราะว่า rank พอๆกันด้วยน่าสงสารเขานะฮะเพราะว่าคือผมเข้าใจความรู้สึกเขานะตอนแพ้มันลบไป100อ่ะ
いいバトルだったよ。
ตอนนี้ครับเราขาดอีกแค่150เท่านั้นเองนะครับก็สามารถเข้าสู่ rank B1 ได้ครับโอเคครับมาดูกันต่อครับในคู่สุดท้ายกันเลยครับสำหรับคลิปนี้
真剣勝負もいいけど、まずは楽しまないとね。
โอเคครับเจอแล้วนะครับโอ้โหรวดเร็วมากทันใจเหลือเกิน สำหรับรอบนี้นะฮะรอบที่4นะฮะสุดท้ายแล้วเจอกับไคลิกี้ครับA4 นะฮะ 2,169 แมตช์นะฮะชนะมา 1,402 นะครับ rate win ของเขานะครับอยู่ที่ประมาณ 64.64% ครับโอ้เลขสวยมาก ตอนนี้เขาอยู่ในช่วงตก rank นะครับน่าจะเป็นช่วงแรกครับเขาจะมีโอกาสอยู่ทั้งหมด2ครั้งนะครับครั้งแรกจะสามารถแพ้ได้ก็คือกำลังสู้ผมอยู่ นั่นแหละถ้าเกิดเขาชนะผมเนี่ยเขาก็ไม่ต้องตกแรงแต่ถ้าเกิดผมชนะเนี่ยเขาก็ต้องไป
どっちのサポートで行く？私はいつも
สู้อีกคนนึงนะครับว่าจะตกแรงหรือเปล่าครับมาเริ่มกันเลยครับรอบแรกครับบักอัพและยิงไฟไปกันได้นะครับยิงไฟอีกทีนึง
今度の相手 はどんな戦い方をするのかな。
เตะเข้าไปโอ้โห น่าจะช้านานๆหน่อยโอ้โหโดนเคาน์เตอร์เข้ามางัดอะไรงัดอะไร Base Kick Flare Blitz เข้าไปนี่เคาน์เตอร์แตก Heat Wave ไม่ทันโอ้นึกว่าจะติด wall ครับไม่ติด Base Kick เข้าไปอีกทีนึงเข่าไปไม่ถึงจามที่เขาโอ้โหโดน drop kick สกัดเอาไว้ได้ครับนี่ Base Kick Flare เข้าไปไม่ทันจับครับจับไม่ได้โอ้โหโดน drop kick เข้าไปเต็มหน้าครับโอ้ลดเยอะมากครับตอนนี้เลือดเหลือ 130 ครับ
サポートゲージが溜まったよ。
เกโกเยอะยิ่งได้โอ้โหมีหมัด
透明バーストするには
แจมแจมมาหน่อย
まだ遠いな。
นี่ Base Kick เข้าไปนี่เลือดมาเท่านี้ Base Kick Flare Blitz เข้าไปครับเรียบร้อยครับโอ้รอบนี้นะฮะเราก็ชนะมาได้ครับ 1-0 ครับ โอเคครับงั้นเรามาดูกันต่อครับในรอบที่2ครับว่าไคลิกี้จะสามารถแก้เผ็ดได้หรือเปล่า โอเคครับมาดูกันต่อที่รอบที่2ครับ buck up แล้วหมุนเตะเข้าไปโอ้โหโดน Cross Chop กลางลำตัวครับ เริ่มบูครับฝั่งนู้นนี่ Base Kick เข้าไป Base Kick เข้าไปต่อ Base ดอกไม่ได้อีกรอบหนึ่ง จามที่เข่ากระโดดจามที่เข่าเตะรัวๆนี่ต่อยก็ไม่โดนครับนี่ต่อยก็โอ้โหโดนที่ตัวลงมางัดขึ้นครับแล้ว close combat ครับโอ้โห ลดเยอะมากๆครับเลือดเหลือ99ครับเกโคเยอะยิงน้ำไป cross chop ไม่ถึงไงครับเตะไม่โดน เตะเข้าไปนี่นะแหวกทางหน่อยเพื่อนไปครับเมก้าบาชโมกดดันหน่อย Base Kick แล้วก็ Flare Blitz โอ้โหเขาแปลงครับซีจีเบิร์ด
途中の相手には
และตามด้วยจีราชิครับ
サポートを呼んだよ。
โอ้ชิบหาย สวยงามจริงๆครับคือตะกี้ผม Flare Blitz เข้าไปต่อหน้าครับแล้วเขากดใช้ท่าไม่ตายครับ Dynamic Fury ครับเต็มเหนียวครับระยะประชิดด้วยเขาตะกี้ปัด Flare Blitz ตะกี้จะถึงอยู่แล้วแต่มันไม่ถึง โอ้โหอีกนิดเดียวแท้ๆครับไม่งั้นถ้าเกิดเราชนะเนี่ยเราน่าจะได้บวกประมาณสัก75นะ โอเคครับมาต่อที่รอบ final round ครับมาเก๋โคจะยิงน้ำไปนี่ไงล่ะไงล่ะมาดิ Base Kick เข้าไป ตามต่อ Base Kick อีกทีหนึ่งกระโดดจับครับจับไม่ได้โอ้โหทิ้งตัวลงมากันได้อะไรกันคือโอ้โหโดนเจาะล่าง cross chop มากันได้อีกแล้วไอ้นี่มันจะเล่น wall ใช่ไหมนี่นะ Base Kick โอ้โหติด cross chop ครับ cross chop ติดเคาน์เตอร์ โดนทุบเข้าไปครับแล้วตอนนี้บัตรเต็มท้องเลย cross chop ตามมาครับโอ้โหแล้วก็ตีเข้ามาครับเรียบร้อยครับโอ้รอบนี้นะฮะเราแทบ ไม่อะไรกระดิกอะไรเลยนะเนี่ย โอเคครับก็ไว้เจอกันใหม่นะฮะใน part ที่ 11 นะฮะใครที่ชื่นชอบบาชาโมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับโอเคครับแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ครับใน part หน้าฮะสวัสดีครับ